น้ำพุทำไมอะลูก อ๋อ ยังไม่เปิดอีกเหรอ อ่ะมานี่มา ฮะ อ๋อ จำได้เหรอ บีผึ้งเหรอลูก แล้วมีตัวอะไรอีก ไลออนปะ
ไหนบีผึ้งอยู่ไหน
อ้วนอ้วน
ต้องไปทำอะไร
ดูไลออน ไหนบีผึ้งอยู่ไหนลูก ไหนบีผึ้งอยู่ไหน บีผึ้งนะ ไม่มีแล้วมั้ง เขาเก็บไปแล้วมั้ง ยังมีเปล่า ไปดูตรงนี้สิ ไปดูสิ ตรงต้นไม้ตรงเนี้ย <laughs> ทำไมผึ้งมันไม่มีปีกแล้วอะลูก ฮะ ทำไมผึ้งไม่มีปีกแล้วอะลูก อ๋อ มิวจำได้เหรอลูก ไอ้ไม่เอาไม่เล่นของเขาไม่จับของเขาปะ ไปแล้วดีกว่าปะ ไหนรถเราอยู่ไหนจำได้ไหม รถเราอยู่ไหนลูก ไปไปที่รถดีกว่าปะ